สวัสดีครับผมครูชาครับผม563นะครับผมมาไลฟ์สดเพื่อสอนร้องเพลงกันแบบสดๆนะครับหลังจากที่ผมได้ลงคลิปไปว่าผมจะมาสอนร้องเพลงสดๆนะครับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนร้องเพลงหรือว่าอยากจะพัฒนาการร้องเพลงให้ ดีขึ้นนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาชมการไลฟ์สดได้นะครับผมเคยบอกว่าผมจะไลฟ์สดในช่วงของวันจันทร์พุธศุกร์นะครับแต่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเพราะบางวันผมก็มีธุระก็เป็นว่าทุกวันนะครับถ้าวันไหนผมว่างผมก็จะมาไลฟ์สดนะครับก็ในช่วงเวลาประมาณนี้ครับ20นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับฝากกด ติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการไลฟ์สดนะครับแล้วก็หัวข้อในการที่จะมาพูดในวันนี้หรือว่าจะมาสอนในวันนี้ก็คือเรื่องของการวางตำแหน่งเสียงนะครับทำไมบางคนเขาร้องเพลงเพราะจังทำไมบางคนร้องเพลงไม่ได้นะครับจริงๆแล้วมันเกิดจากตัวนี้คนไหนที่ร้องเพลงได้ดีมักจะวางตำแหน่งเสียงได้ดี คนไหนที่ร้องเพลงได้ไม่ดีมักจะวางตำแหน่งเสียงไม่ค่อยได้นะครับคนไหนที่เขาร้องเพลงดีแล้วเขารู้ได้ไงว่าเขาวางตำแหน่งเสียงได้บางคนอาจไม่รู้ก็ได้ว่าตัวเองวางตำแหน่งเสียงถูกหรือผิดแต่เป็นเพราะว่ามันก็เหมือนกับซื้อหวยครับถ้าเราไม่มีความเข้าใจบางคนเขาเกิดเขาเรียกว่าอะไรเหมือนปุ๊กอะนะครับ ก็แบบจะใช้คําว่าฟุกก็ไม่ได้คือเขาเขารู้วิธีการทําของเขาแล้วกันเอางี้ก็แล้วกันนะครับเลยทําให้เขาสามารถที่จะร้องเพลงได้ควบคุมเสียงตัวเองได้นะครับแล้วในกรณีที่คนที่ร้องเพลงไม่ได้หรือว่าร้องเพลงได้ไม่ดีแล้วจะทำยังไงถึงจะทําให้เราสามารถร้องเพลงดีได้เรื่องแรกเป็นเรื่องที่สําคัญที่สุดในการร้องเพลงก็คือเรื่องของตําแหน่งเสียง ตำแหน่งเสียงคือไรคือจุดสมาธิในการปล่อยเสียงหลายคนก็อาจจะสงสัยจุดสมาธิคืออะไรนะครับถ้าเราจะปาเป้าถ้าเราจะปาเป้าให้ตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนปาเคยปาเป้านะครับเหมือนเหมือนมีคะแนนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหรือว่าปาให้มันตรงสิ่งแรกที่เราจะต้องทำในก่อนปาคือเราจะต้องมีการเล็งก่อนการเล็งนั่นนะครับคือ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับตำแหน่งเสียงคืออะไรคือตั้งแต่กล่องเสียงมาหาปากมันมีระยะทางในการเดินทางนะครับเพลงแต่ละเพลงเพลงแต่ละสไตล์มีการวางตำแหน่งเสียงที่แตกต่างกันนะครับบางเพลงวางตำแหน่งเสียงอยู่ข้างหน้า,บา,า,จจบ,า,านบางเพลงอาจจะวางวางตำแหน่งเสียงลึกบางเพลงอาจจะวางเขาเรียกว่าอะไรอะลอยขึ้นไปนะครับ แต่ละเพลงแต่ละสไตล์แต่ละลมก็มีการวางตำแหน่งเสียงที่แตกต่างกันนี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้นะครับถ้าเราจะร้องเพลง1ิเพลงวิธีการในวางตำแหน่งเสียงก็ต้องแตกต่างกันทั้ง1ิบเพลงนะครับโอเควันนี้วันแรกของการไลฟ์สดนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการวางตำแหน่งเสียงในสิ่งที่ผมกำลังสอนนะครับย้ำในสิ่งที่ผมกำลังจะสอนต่อไปนี้ ใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็สามารถส่งคำถามได้นะครับอาจจะทวงคำถามย้อนหลังได้นะครับเพราะผมจะตอบคำถามทุกครั้งนะครับตำแหน่งเสียงลองทำตามผมก่อน,นแล้วกัน <c oughs> วิธีการแยกต่างหาแยกวิธีการแยกตำแหน่งเสียงนะครับให้แยกก่อนว่า ตำแหน่งเสียงมันอยู่ในคอคืออะไรแล้วตำแหน่งเสียงที่มันอยู่ข้างหน้าคือตำแหน่งที่สบายที่สุดคือยังไงคือยังไงต้องแยก2ส,ส่วนนะครับส่วนที่1คือต้องแยกฟังฟังความแตกต่างของเสียงว่าเสียงที่อยู่ข้างหน้ากับเสียงที่อยู่ในคอมันมีความแตกต่างกันอย่างไรกับ2ให้แยกที่ความรู้สึกของเรานะครับ เราว่าเราปล่อยเสียงและเสียงมันอยู่้รงหน้าเป็นยังไงเราปล่อยเสียงและเสียงมันอยู่ในคอมันเป็นยังไงนะครับให้เราแยกสองอย่างนี้ให้ได้นะครับผมอยากจะให้ทุกทุกคนนะครับที่กําลังฝึกพยายามทำช,ช้าๆคิดช,ช้าๆนะครับอ,อ,อย่าคิดว่าเฮ้ยคลิปมันยาวเกินไปหรือว่าสั้นเกินไปนะครับผมอยากจะให้ทุกท่าน ทำความเข้าใจทีละเรื่องทีละเรื่องช้ชาๆผมถึงต้องมาไลฟ์สดเพื่อสอนกันสดๆเพราะมันจะได้ไม่ต้องมาจำกัดเวลาว่าเท่านั้นเทาน่านี้ถ้าอยากจะร้องเพลงให้เก่งก็พยายามทำตามและดูให้มันจบให้ได้นะครับถ้าทำได้ไม่ได้ค่อยตอบส่งคำถามมานะครับไม่ไม่ได้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ต้องการทำเพื่อให้ความรู้นะครับเพราะฉะนั้น ช้าๆคิดช้าๆแล้วทําตามผมช้าๆนะครับใครอยากจะร้องเพลงให้เพราะตอนนี้โยนทิ้งใครอยากจะร้องเพลงให้มันได้ดีๆตอนนี้โยนทิ้งลืมมันซะนะครับให้คิดแค่อย่างเดียวว่าเฮ้ยจะทำตามครูจะทำตามครูจะทำตามผมจะแยกทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องตามผมช้าๆอยากจะร้องเพลงให้เพราะพรุ่งนี้ โยนทิ้งอย่าเพิ่งไปคิดอย่าเพิ่งไปฝันนะครับหรือใครที่ร้องเพลงเคราะแล้วนะครับอย่าคิดว่าตัวเองร้องเพลงเคราะที่สุดแล้วนะครับอันนั้นก็โยนทิ้งซะทําทุกอย่างให้ว่างเปล่าการเรียนรู้คือสิ่งที่มีคุณค่าและมีประโยชน์สําหรับเรานะครับทำให้เรามีมุมมองทําให้เรามีวิจ,จารณญาณในการร้องทําให้เรามีทักษะและเทคนิคในการร้องที่ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น คิดจะช้าทำจะชะ้าตามผมโอเคตำแหน่งเสียงตอนนี้ผมจะกำหนดให้ตำแหน่งเสียงมีด้วยกัน2จุดจุดที่1คือจุดที่มันอยู่ในคอกับจุดที่2คือจุดที่อยู่ข้างหน้าผมเชื่อว่าคนบางคนก็อาจจะสงสัยว่าข้างหน้ามันคืออะไรนะครับเพราะจากที่ผมเคยสอนจากที่ผม ฟังคำถามจากหลายๆคนที่ส่งมามักจะเข้าใจว่าตำแหน่งเสียงที่อยู่ข้างหน้าคือจะต้องตะเบงหรือวตะโกนให้มันดังๆจริงๆแล้วผิดการทำแบบนั้นไม่ใช่วิธีการกำหนดตำแหน่งเสียงและจะทำยังไงนะครับมันมีหลักยึดอยู่2อ,อย่างนะครับหคือความดังต้องพอดี สองสำเนียงมันก็ต้องพอดีความดังคืออะไรก็คือเหมือนกับเราพูดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคือนี่ความดังกับสองคือสำเนียงสำเนียงคืออะไรคือเสียงที่แสดงถึงตัวตนเดี๋ยวผมค่อยมาพูดเรื่องของสำเนียงอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ขอทําตามผมก่อนนะครับทําตามยังไงพยายามทําเสียงให้มันเหมือนผมเหมือนอะไรบ้างหนึ่งคือความดังสองคือความความนุ่มนวล เขาเรียกว่าอะไรความนุ่มนวลความลึกซึ้งนะครับเหมือนที่ผมพูดสวัสดีครับลองพูดตามผมการเรียนแบบการเรียนแบบการเรียนเสียงมันทําให้เรามีวิจารณญาณในการเขาเรียกว่าอะไรจับวิธีการได้นะครับเพราะในขณะที่เราเรียนเสียงสลีลามันจะวางแตกต่างกันวิธีการก็จะแตกต่างกันนะครับลองทาตามแล้วคิดตามช้าๆนะครับ ไปลองพูดแบบสวัสดีครับสวัสดีครับทำสำเนียงงอนวนแบบนี้สวัสดีครับทำสำเนียงงุน้วนแบบนี้นะครับหนึ่งกับสองลองทําแบบนี้สวัสดีครับทําสำเนียงเหมือนพระเอกทําเสียงให้มันนุ่มๆเพระาะะหวานแบบนี้ไว้ใครทําได้บ้างครับลองทําใหม่นะครับลองทําสำเนียงงุน้วนสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครที่วางตำแหน่งเสียงและเสียงออกมาเป็นแบบนี้ผิดต้องแบบนี้สวัสดีครับทำเสียงให้มันนุ่มๆชัดๆเบาๆสบายๆแบบนี้เวลาที่เราพูดก็พยายามทำเสียงให้มันนุ่มๆแบบนี้ไว้นะครับโอเคเรื่องที่เด่งทำเสียงให้มันนุ่มไว้กับสองลองแยกตามผมนะครับ ลองพูดให้มันลองพูดให้มันเสียงเหมือนผมคือมันอัดแน่นอยู่ในคอแบบนี้นะครับลองพูดดูนะครับสวัสดีครับไหนลองพูดสิพูดให้มันอยู่ในคอเหมือนผมสิครับสวัสดีครับพูดให้อยู่ในคออย่างนี้เรียกว่าเสียงตกคอนะครับอย่างนี้เรียกว่าเสียงตกคออย่างนี้เรียกว่าเราใช้ตำแหน่งเสียงมันอัดอยู่ในคอนะครับโอเคลองเปลี่ยนใหม่ ทำสำเนียงให้นุ่มทำสำเนียงให้นุ่มแล้วให้จุดเริ่มต้นมันระเบิดอยู่ข้างหน้าแบบเปรสวัสดีครับสวัสดีครับสังเกตนะครับว่าเราทําเสียงให้มันนุ่มความดังเท่านี้อย่าให้ดังไปสำเนียงก็ต้องให้นุ่มแบบนี้ไว้ถ้าแบบนี้ถ้าสำเนียงแบบนี้ไม่ใช่แล้วมันเกิดจากการเค้นเสียงออกมาจากคอเกิดจากการเค้นเสียงมาจากคอเพราะฉะนั้น ลดยังไงลดการเค้นเสียงไงก็คือพยายามทําให้มันนุ่มๆและอยู่ข้างหน้าไว้โอเคแยกแยกข้างหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับในคอสวัสดีครับสวัสดีครับข้างหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับสําคัญนะครับความดังถ้ามันดังไปถ้ามันดังไปตําแหน่งเสียงก็จะไม่อยู่ข้างหน้าถ้าเบาไป ตำแหน่งเสียงก็จะไม่อยู่ข้างหน้าต้องพอดีให้ได้นะครับแล้วเราจะแยกยังไงพยายามแยกข้างหน้าก่อนสวัสดีครับให้อยู่หน้าสวัสดีครับให้อยู่ใดคอสวัสดีครับให้อยู่ข้างหน้าสวัสดีครับให้อยู่ในคอนะครับใครแยกได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มานะครับโอเคเมื่อเราแยกได้แล้วเมื่อเราแยกเสียงให้อยู่หน้าได้แล้วสวัสดีครับ เสียงที่ออกมาเป็นแบบนี้ให้ยึดเสียงสำเนียงสบายตามผมไว้นะครับสวัสดีครับเห็นไหมครับเสียงมันสบายสวัสดีครับเห็นไหมครับเสียงมันฟังดูแล้วมันอึดอัดฟังดูแล้วเหมือนเหมือนจิกโกเหมือนเหมือนเถื่อนกับสวัสดีครับฟังดูแล้วเหมือนพระเอกฟังดูแล้วนุ่มนวลฟังดูแล้วสบายนะครับใครจับได้แล้วทีนี้นำมาใช้ในการร้องเพลงสวัสดีครับสวัสดีครับ ข้อควรระวังในการร้องเพลงข้อควรระวังเลยนะครับใครที่ร้องเพลงแล้วทําสำเนียงขอแท็แฟนสำเนียงเสื่ื้นสำเนียงไม่ชัดสำเนียงอะไรลืมมันซะทิ้งมันซะอย่านึกว่าจะต้องทําให้มันสะอื้นทําแค่ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีไหมเวลาที่ร้องขอให้มันอยู่หน้าแล้วก็ให้มันชัดๆ นะครับสวัสดีครับโอเคขอแท็กแฟนเก่าอยากทำข่าวง่ายๆแบบนี้ขอแท็กแฟนเก่าอยากทำข่าวไม่ต้องเอื้อนไม่ต้องอะไร่งสิ้นขอแค่ขอแท็กแฟนเก่าอยากทำข่าวฟังเสียงผมนะครับต้นแบบต้นแบบ ที่ดีจะช่วยทำให้เราเข้าใจถ้าเรานึกถึงแต่ความไพเราะมันจะไม่เข้าใจให้นึกถึงแต่ว่าเหมือนครูไหมเหมือนผมไหมนะครับผมร้องสัเนียงแบบนี้ขอแท็กแฟนเก่าอยากทำขา่าแต่เราไปร้องขอแท็กแฟนเก่าผิดแล้วเราจะไม่เข้าใจมันคือตัวตนของเรานะครับ ทำไมเราถึงร้องเพลงไม่เก่งขึ้นทำไมเราร้องเพลงไม่ได้ทำไมเราร้องเพลงไม่พอหรือว่าทำไมเราร้องเพลงแล้วไม่เข้าใจก็เพราะว่าเราไม่ไม่ได so ้ให้ความสําคัญในสิ่งที่กําลังทําถ้าเราพยายามทำทีละเรื่องช้าๆแล้วทำความเข้าใจทีละเรื่องช้าๆนะครับจะทำให้เรามีความเข้าใจในวัน้างหน้าแล้วก็ร้องเพลงได้ดีขึ้นในวันหน้านะครับ ปัญหาที่ส่วนใหญ่แล้วที่คนฝึกแล้วไม่เก่งขึ้นหรือว่าไม่พัฒนาก็เพราะว่าไม่พยายามไม่พยายามเรียงหัวข้อทีละเรื่องทีเรื่อง,องและพอแม่พอเขาเรียกว่าอะพอเหมือนกับพอ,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 พอเรียงหัวข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาที่ปฏิบัติจริงมักจะไม่ได้จดจ่อในหัวข้อที่เรากำลังทําอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ผมพยายามมาพูดในเรื่องของการวางตำแหน่งเสียงตำแหน่งเสียงมันเปรียบเสมือนกับอะไรมันเปรียบเสมือนกับฐานรากของบ้านถ้าใครสามารถที่จะกำหนดตำ,ตำแหน่งเสียงได้ถูกต้องอถ้าใครสา,สามารถที่กำหนดตำแหน่งเด๋ยวโทรศัพท์มีปัญหานะครับ ถ้าใครสามารถที่จะกำหนดเสียงได้ดีและถูกต้องผมเชื่อว่าข้างหน้าร้องเพลงเพราะแน่นอนความหลากหลายจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมีอะไรใครคิดว่าตัวเองร้องไปยังไงลืมไปก่อนนะครับคิดแค่อย่างเดียวก็คือจะร้องให้มันชัดและอยู่ข้างหน้าให้ได้นะครับไม่ว่าจะร้องเพลงอะไร uh huh. ก็ขอคิดอย่างเดียวอะไรลูก <Yeah. S 1> เอาน้ำเอาขวดมาปเดี๋ยวเ้าทำให้ป อ่ะเดี๋ยวอัวแวนแรเป็นอะขวดมาพ่อเดี๋ยวพ่อเห็นไหมพ่อสอนพี่ก็อยู่เห็นไหมพี่เข้ามาดูโอเคผมร้องผมร้องนะครับขอแท็กแฟนเก่าอยากทำข่าวเจ้าเป็นจังใดขอร้องให้แบบนี้นะครับถ้าใครร้องขอแท็กแฟนเก่าผิด,ผ,ดผิดตรงไหนเพราะว่า เสียงมันดังกว่าผมนะครับหนึ่งหนึ่งเวลาที่เราอยากจะทำความเข้าใจในเรื่องของเทคนิคในแต่ละเรื่องนะครับพยายามฟังเสียงต้นแบบตอนนี้ใครเป็นต้นแบบมผมเป็นต้นแบบนะครับครับเพราะฉะนั้นต้องพยายามฟังเสียงผมว่าผมดังแค่ไหนหรือว่าผมเบาแค่ไหนนะครับอะไรลูกเปลีนน้ำมาปะผมร้องเท่านี้ให้อยู่หน้า ขอแท็กแฟนเก่าอยากถามขาวเจ้าเป็นจังได้หรือว่าเธอจะร้องเพลงไหนก็ตามนะครับอย่างเช่นเกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอก็ต้องพยายามคุมให้มันอยู่ข้างหน้าไว้อะไรลูกเปียน้นมาเพาะว่ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผม มักจะไม่ค่อยได้รู้เรืร่อรู้ว่าก็คือเนี่ยครับตัวส้นอะไรโรคอันนาเนะครับโอเคใครใครแบบใครมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการวางตำแหน่งเสียงนะครับหรือว่าใครคนโทรลเสียงไม่ได้ยังไงก็ฝากคำถามไว้ข้างล่างนะครับหรือว่าอยากให้ผมสอนเรื่องอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมทำสอนให้ส,สดๆอีกทีหนึ่งนะครับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฝึกส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับที่มีก็คือผู้ฝึกขาดความอดทนขาดความอดทนสองผู้ฝึกไม่เรียงหัวข้อทีเรื่องให้เกิดความเข้าใจหรือว่าไม่เรียงตามความสําคัญครับ เหมือนถ้าถ้าเราอยากจะสร้างบ้านแต่เราไปคิดถึงโครงราคาหรือว่าไปคิดถึงเรื่องของสีอะไรต่างเชื่อเลยไม่เป็นบ้านแน่นอนสิ่งแรกที่เราต้องทําก่อนก,นก็คือเราต้องนึกถึงรูปเขาเรียกว่าอะไรเหมือนต้องวางแผนอะาตีเขียนแปลนให้ได้ว่าฐานรากต้องเป็นยังไงอะไรต้องเป็นยังไงเรียงหัวข้อกับการของการร้องเพลงเลยมันคือเรื่องที่หนึ่ง ที่ทุกคนต้องทําความเข้าใจและต้องทําให้ได้ถ้าเรื่องที่1นึ่ทำไม่ได้และไม่เข้าใจเรื่องที่สองไม่มีทางครับถ้าคนไหนร้องเพลงเก่งก็จะเก่งเท่านั้นถ้าคนไหนร้องเพลงไม่ได้ก็จะไม่ได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องที่1คือหัวใจสําคัญของการร้องเพลงเลยคือตําแหน่งเสียงตำแหน่งเสียงมีหลายจุดนะครับแต่และจุดให้เสียงออกมา สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีมีการวางตำแหน่งเสียงที่หลากหลายมีการวางตำแหน่งเสียงหลายจุดนะครับวันต่อไปผมจะมาเน้นเรื่องของการวางตำแหน่งเสียงทีละจุดและอาจอย่างเช่นว่าโอเคผมพูดเลยก็แล้วกันตำแหน่งเสียงในการร้องเพลงมีหนึ่งคือข้างหน้าก็คือริมฟีปากสองก็คือปุ่มเมือกบนคือตรงนี้หลังฟันบนรู้ได้ไงว่าปุ่มเมือกบนคืออะไร ใช้ลิ้นแตะฟันลากเข้าไปพอเราลากเข้าไปปับ๊บเราจะเจอร่องนูนๆตรงกลางนะครับจากฟันจนถึงร่องนูนๆตรงกลางนั่นแหละคือปุ่มเหงือกบนนะครับตำแหน่งที่หนึ่งคือริมฝีปากตำแหน่งที่สองคือปุ่มเหงือกบนตำแหน่งที่สามคือเพดานแข็งก็คือส่วนไหนก็คือส่วนที่เป็นร่องนูน,น,น สุดล่องนโนนะครับใช้ลิ้นส่วนไหนก็คือเพดานอ่อนก็คือสุดสุดล่องนโนนั่นคือเพดานอ่อนส่วนสุดท้ายคืออะไรคือช่องคอช่องคอนี้จะถึงลิ้นไก่นะครับเพลงเวลาใครชอบร้องเพลงสากลร้องโอเปร่ามักจะใช้ช่องคอกับเพดานอ่อนในการร้องเพลงสไตล์พวกนั้นนะครับหรือ ในเพลงสติงในเพลงสติงบางเพลงที่ต้องการความลึกซึ้งจะต้องวางตำแหน่งเสียงให้อยู่ที่เพดานอ่อนนะครับอขอฝันเพลงขอฝันไฟขอฝันไฟอะไรจำชื่อไม่ไ,มได้นะครับอันนั้นมาจากโอเปร่าเพราะนั้นเวลาร้องก็อยู่ช่องคอนะครับถึงจะทำให้เสียงที่ออกมาฟังดูงแล้วมีพลังนะครับ ตำแหน่งเสียงที่เพดานอ่อนจะใช้ในเพลงสากลทั่ไม่ใช่ตำแหน่งเสียงที่เพดานแข็งคือตำแหน่งเสียงที่จะใช้ในการร้องเพลงสากลทั่วไปร้องเพลงสตริงทั่วไปนะครับเพื่ปุ่มเบอรบนก็จะร้องเพลงที่เป็นพวกป๊อปต่างๆนะครับป๊อปต่างๆหรือว่าลูกทุ่งบางเพลงนะครับที่เป็นลูกทุ่งอินดี้กึ่ง กึง่งกลูกทุ่งกึ่งกสติงนะครับมักจะใช้ปุ่มเหมือกบนส่วนริมฝีป,ปากบนตำแหน่งที่อยู่ข้างหน้าที่สุดก็คือตำแหน่งเสียงที่ใช้ในการร้องเพลงลูกทุ่งนะครับทําไมถึงตำแหน่งเสียงหน้าเป็นลูกทุ่งชั่วโมงถัดไปผมจะมาเฉลยทําไมตำแหน่งเสียงในช่องคอถึงต้องร้องเพลงในสไตล์ของโอเปร่าหรือสติงทำไมต้องวางที่ปุ่มเมือกบน ผมมาเฉลยแน่นอนผมเจาะรายละเอียดทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับถ้าเราเข้าใจตำแหน่งเสียงในแต่ละจุดเราก็จะสามารถที่จะร้องเพลงได้ทุกแนวแน่นอนและก็จะร้องเพลงได้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วติดตามว่า,าไม่พลาดการไลฟ์สดนะครับก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับโอเคเรื่องนี้วันนี้ผมมาพูดคร่าวๆก่อนนะครับว่า ความสำคัญของตำแหน่งเสียงทุกคนจะต้องเข้าใจเรื่องของตำแหน่งเสียงพื้นฐานง่ายๆก่อนคือตำแหน่งเสียงที่อยู่ข้างหน้านะครับกับ2ต้องรู้ว่าตำแหน่งเสียงที่มันลึกอยู่ในคอ2จุดนี้มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับถ้าเราแยก2จุดนี้ออกแล้วนะครับให้จับตำแหน่งเสียงข้างหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ จัดตำแหน่งเสียงให้มันอยู่ข้างหน้าแล้วแล้วพยายามทำเสียงให้มันนุ่มพอดีนุ่มพอดีทำเสียงให้มันดังพอดีไม่ดังไปไม่ห้วนไปต้องพอดีและนุ่มนุ่มเท่าไหนนุ่มเท่าไหนให้เท่าผมให้เท่าผมไว้ก่อนสวัสดีครับเท่านี้ไหนลองพูดตามผม สวัสดีครับวันนี้วันที่สวัสดีครับวันนี้วันที่15พฤศจิก,กายน2563ทําสําเนียงให้มันนุ่มทําสําเนียงให้มันเบาทําสําเนียงให้มันนุ่มนวลลึกซึ้งแบบนี้ไว้นะครับอย่างนี้พอเราพูดไปเรื่อยๆแล้วเราทําความเข้าใจอ้อเสียงมันเป็นแบบนี้เอง ความรู้สึกมันเป็นแบบนี้เองแล้วเราก็พูดไปเรื่อยๆสวัสดีครับสวัสดีครับเรียนรู้ความรู้สึกเรียนรู้เสียงจากการฟังเสียงเราจับความรู้สึกในขณะที่เราพูดเสียงอยู่้างหน้าเป็นแบบนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้หญิงก็สวัสดีคร่บสวัสดีคร่ี ดค่ะให้ความนุ่มให้ความดังทีนี้พอเราพอเราจับความรู้สึกข้างหน้าได้แล้วใช้ความรู้สึกนั้นแหละมาเป็นตัวกำหนดในการร้องเพลงโดยให้เสียงอยู่ที่ข้างหน้าให้เสียงมีความนุ่มเบาลึกซึ้งเท่าเดิมไม่ว่าจะร้องเพลงไหนก็ให้เสียงมันเหมือนเดิมไว้เช่น เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอฝนที่ตกทางนอนหนาวถึงคนทางนี้ให้มันนุ่มเหมือนเดิมขอแท็กแฟนเก่าอยากถามเขาเจ้าเป็นจังใดเกิดมา ไม่เคยเจะใครเหมือนเธอทุกคำเลยนะครับหอมเอหอมดอกกระทินคือก็ต้องให้อยู่ข้างหน้าไว้นะครับลองฝึกดูนะครับฝึกให้เสียงอยู่ข้างหน้าไว้ทุกคำในขณะที่ร,ร้องไม่ว่าจะร้องเพลงไหน ให้เสียงที่ออกมาอยู่ข้างหน้าให้ความดังพอดีให้ความนุ่มนวลความลึกซึ้งพอดีเบาๆ,น,น,ๆนิ่งๆไว้นะครับใครทำได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับคราวหน้าผมจะมาต่อยอดในเรื่องของการวางตำแหน่งเสียงนะครับยังคงอยู่ที่ตำแหน่งเสียงข้างหน้า จะรักษาตำแหน่งเสียงให้มันอยู่ข้างหน้าได้อย่างไรเมื่อโนต้ตมันสูงขึ้นโนต้ตมันต่ำลงภาษามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคราวหน้าผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของรักษาตำแหน่งเสียงให้มันอยู่ที่ข้างหน้าต้องทำอย่างไรกดติดตามด้วยนะครับใครมีปัญหาอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม